เป็นแผลที่ไม่หายกินข้างในเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันจะกินกระดูกต้องตัดบางคนตัดมันก็หายนะบางคนตัดแล้วมันไม่หายมันลามทุกวันนี้ก็เป็นความดันกับเบาหวานอย่างเดียวอย่างโรคอื่นไม่มีแผลเบาหวานนี่ไม่ได้เป็นเยอะนะเป็นนิดเดียวหายากสวัสดีนะคะชื่อเล่นว่าชื่อแจ๋วอาชีพเสริมสวยเป็นเบาหวานมาสิบกว่าปีเราไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่กินอะไรเลยเรื่องหวานไม่ค่อยกินแต่มันเป็นเบาหวานกินข้าวธรรมดาเนี่ยกินข้าวเยอะเขาบอกว่าเรากินแป้งแล้วมันเปลี่ยนมาเป็นน้ำตาลก็ไม่ถึงกับกลัวนะแต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะปรับตัวแบบไหนที่ตรวจพบเลยคือปีห้าหกมันเริ่มเหนื่อยแล้วทีเนี้ยขาบวมมือเท้านี่มันชาตึงไปหมดเลยแหละแต่คิวกินแบบด้านเลยนะมือนี่แข็งเลยแหละไปทำอะไรเราก็ต้องสลัดอยู่เงี้ยก็ตัดผมนี่แหละกรรไกรนี่แหละมันหลุดไปเลยนะมันไม่รู้แต่ต้องสลัดมือให้ได้อะให้มันหายชายังงงว่าเราเป็นอะไรทางอสมเขาออกมาตรวจวัดเจาะเบาหวานความดันในบ้านผู้ใหญ่บ้านก็เลยไปแล้วไปเจอเมื่อก่อนสามร้อยหกสิบสองนะคะช็อกในการที่ว่าเราเป็นเป็นเบาหวานต้องคุมแบบไหนเมื่อก่อนนี้เลือดข้นพอเป็นนานๆทีเขาก็ให้ยาละลายริ่มเลือดมากินก็ปรับในเรื่องการกินอย่างเดียวเบาหวานแล้วก็ออกกำลังกายแฟนกินตัวนี้ก่อนใช่ไหมแล้วทีนี้เบต้าเฮิร์บเนี่ยเพิ่งออกลองสั่งมากินเลยเพราะแฟนกินเห็นแกดีขึ้นเปิดใจดูกินแล้วก็ได้ผลลดลงมาจากสองร้อยกว่าก็เหลือหนึ่งร้อยสามสิบสองแล้วหมอก็ยังงงว่าทำไมลดเยอะเดี๋ยวนี้เท้าไม่ชามือไม่ชาอันนี้พูดความจริงเลยค่ะเมื่อก่อนนี้จะชามากตอนเช้ามันก็ค่อยๆหายทุกวันนี้ก็ไม่เป็นตอนเช้ามียาทางโรงพยาบาลให้กินตอนเที่ยงเราจะไม่มียาเราจะกินตอนเที่ยงอ่ะเม็ดหนึ่งสำหรับใครนะคะที่เป็นเบาหวานอยู่มีมือเท้าชามีอาการที่เหนื่อยลองมากินอาหารเสริมเบต้าเฮิร์บดิฉันลองแล้วมันลดจริงได้ผลจริงสุขภาพก็ดีขึ้นกินผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วชีวิตก็ดีขึ้นเหมือนคนไม่ได้เป็นเบาหวานค่ะ